สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ พี่ย่าพามาเก็บเห็ดนะคะ พอดีป้าวิเขาชี้เป้าเอาไว้ให้นะคะ ว่าธัญญา มันมีเห็ดนางรม แล้วก็มีเห็ดแตรดำเพียบเลยในป่าเรา ป่าใกล้บ้านเรานะคะ คือขับรถแค่ 5 นาทีก็ถึงอย่างที่พี่ย่าบอกทุกคนนั่นเองนะคะ แล้วป่านี้เป็นป่าบ้านพี่ย่าที่พี่ย่าเดินประจำอยู่แล้วนะคะ ไม่มีอะไรน่ากลัวทั้งสิ้น คนก็พรึบพรับพรึบพรับเข้ามาออกกำลังกายจูงหมาเดินบ้างอะไรบ้างค่ะ ก็ตามพี่ย่ามาเลยค่ะทุกคน ยังไงพี่ย่าฝากช่อง Tanya Diary's Life เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ย่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เจอของแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ จ้ะ ยังไงฝากตำไลค์ให้พี่ย่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาลุ้นกันจ้ะ ตรงนั้นจะเป็นเห็ดนางรมค่ะทุกคน เห็ดนางรมนี่พี่ย่าจะเก็บนะ เพราะว่าเห็ดนางรมตรงนี้พี่ย่าเก็บของพี่ย่าทุกปีนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นหนามอ่ะ พี่ย่าเข้าไปไม่ได้ ก็ต้องยื้อเอาอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆ ลุ้นพี่ย่าด้วยนะคะ ว่าพี่ย่าจะเอาเขาได้ไหมนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ข้างในนู้นเดี๋ยวเราเข้าไปอีกซอกหนึ่งเนาะ เผื่อจะเอาได้เนาะ ทุกคน แล้วด้านล่างขอนเห็ดนะคะ เขาก็จะมีเห็ดแตรดำนะคะทุกคน นี่ค่ะ พวกนี้แก่หมดแล้ว ดูสิ เปื่อยหมดแล้วค่ะ เห็ดแตรดำ มีดอกนี้ที่ได้อยู่นะคะ โอ้ย เห็ดเยอะมากเลยทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเอาเห็ดนางรมของเราก่อนเนาะ เอาใส่กระเป๋า ใส่ตะกร้าล่ะ เราก่อน แล้วเดี๋ยวเราข้าม โอ้ นั่น หล่นแล้วไปแล้วฝั่งนู้นแล้วทุกคน งามงามอ่อนมากเลยจ้ะ ไปจ้ะ ที่เห็นดำๆนี่คือเป็นเห็ดแตรดำทั้งหมดเลยนะคะทุกคน โอ้โห จุ่มนี้ดู คือเปื่อยหมดแล้วจ้ะ คือเห็ดเยอะมากค่ะ แต่สิ่งที่พี่ย่าจะมาเอาคือเห็ดนางรมค่ะ เห็ดนางรมตรงนั้นค่ะ เพื่อนๆทุกคนดูค่ะ ทุกคนดูค่ะ ดูค่ะทุกคน เป็นตับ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 เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยเนาะ อันนี้เป็นเห็ดนางรมเทานะจ๊ะ อันนี้เป็นเห็ดนางรมเทา อันนี้ไม่เอาค่ะ เห็ดนางรมดำจะอร่อยสุดนะจ๊ะ ถ้าถามพี่ย่านะ นางรมดำจะอร่อยสุด แต่อันนี้เขาใหม่เขาสดเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาผัดแล้วนะทุกคนเขาจะมีความกรอบแล้วมีความหวานของธรรมชาติค่ะ เห็ดธรรมชาติอะเห็ดนางรมธรรมชาติอะทุกคน เขาจะมีความหวานความกรุบความกรอบอยู่ในตัวของเขาค่ะ นี่ค่ะ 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 สองดอกนี้พี่ย่าไม่เอา เขาแก่เกินไปจ้ะ พี่ย่าก็จะเอาเฉพาะที่พี่ย่าถอนมานี้เนาะทุกคนไปค่ะ ทุกคนค่ะ ที่เห็นขาวๆนี่คือเห็ดหนังไก่นะคะ เห็ดหนังไก่ผัดอร่อยมากจ้ะทุกคนนี่ เห็ดหนังไก่ลักษณะของเขาเขาจะเป็นหนามๆหรือคล้ายๆตัวหนอนนะคะ เป็นหนามๆอยู่ข้างใต้นะคะ ทุกคน นี่คือลักษณะของเห็ดหนังไก่นะคะ พี่ยาก็จะเก็บเขาไปด้วยนะคะ วันนี้ได้เห็ดหลากหลายชนิดนะจ๊ะ แล้วก็มีเห็ดขอนสนขึ้นเยอะเลย แต่พี่ย่าไม่เก็บค่ะ เพราะว่าไม่มีที่เก็บนะทุกคน พี่ย่าไม่มีตู้แช่ฟรีซแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ย่าจะย้ายบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่ย่าจะตัดเอาแต่ดอกงามๆเขาเนาะ ทุกคนป่าสวยมาก แล้วที่เห็นดำๆนั้น ดำๆตามพื้นนะคะ เป็นเห็ดทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเห็ดแตรดำค่ะ ที่ว่าพี่ย่าถ้าดอกไม่สวยจริงๆ พี่ย่าก็คงไม่เก็บเขาเนาะ เห็ดแตรดำเนาะ พี่ย่าจะเก็บเฉพาะเห็ดหนังไก่ค่ะ อ๋อ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกคนพี่ย่าจะตัดขาเห็ดหนังไก่ไปเลยนะคะ เขาจะได้ไม่เปรอะเปื้อนเนาะ เห็ดเยอะมากค่ะ ป่าข้างบ้านพี่ย่านะคะ เราสามารถเลือกเห็ดได้เลยค่ะ ว่าเราจะอยากกินเห็ดชนิดไหน เราเข้ามาเก็บได้ตามฤดูกาลเลยค่ะ ป่าที่นี่เป็นป่าคอมมูนนะคะ ทุกคนเขาไม่ได้ห่วงห้ามเนาะ แต่ว่าเวลาเก็บเห็ดนะคะ พี่ย่าแนะนำว่าอย่าเก็บเอาไปเยอะค่ะ เก็บเอาไปแค่เราพอกินก็พอจ้ะทุกคน เห็ดชนิดนี้เห็ดหนังไก่ทำยำอร่อยมาก กรุบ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 ใส่มาม่าก็อร่อยค่ะทุกคน เนี่ยจ้ะ งาม ยังอ่อนอยู่นะจ๊ะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ย่าด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นเห็ดกระเบื้องค่ะทุกคน เห็นไหม ข้างตรงนี้ของเขามันจะคล้ายๆกระเบื้อง แล้วก็เป็นยางๆ เนี่ยค่ะ กินได้ค่ะ เอาไปล้างยางออกต้มลวก แล้วก็จะผัดจะแกงก็ได้เลยค่ะ แต่วันนี้พี่ย่าไม่เก็บค่ะทุกคน พี่ย่าจะเอาเฉพาะเห็ดที่พี่ย่าอยากกินเท่านั้นค่ะ พี่ย่ามาเจอเห็ดกระจกนะคะ เห็ดที่พี่ย่าเคยรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าดอกเขาบานแล้วจ้ะทุกคน ถามว่าสวยไหม เขาก็สวยแหละ นี่ดอกข้างใต้อันนี้เอาได้ กินได้นะคะ เอาไปต้มน้ำล้างเมือกออกหนึ่งน้ำ อร่อยค่ะ แต่พี่ย่าไม่เก็บนะจ๊ะ ขอไม่เก็บนะคะ ขออนุญาตไม่เก็บ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฝากตำไลค์ให้พี่ย่าเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย